ตามตำนาน พระแก้วมรกตถูกสร้างขึ้นที่เมืองปาตลีบุตร อินเดีย โดยพระนาคเสนเถระ และได้เดินทางผ่านหลายอาณาจักรจนมาถึงทางเหนือของไทย เพื่อซ่อนพระแก้วจากภัยสงคราม เจ้าเมืองจึงทำการพอกปูนและลงรักปิดทององค์พระจนทึบ และบรรจุไว้ในเจดีย์ที่เมืองเชียงรายปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เกิดฟ้าผ่าลงกลางเจดีย์ ปูนที่พอกไว้กระเทาะออก ทำให้ชาวเมืองเห็นเนื้อแก้วสีเขียว จึงแกะปูนออกทั้งหมด พระเจ้าสามฝั่งแกนแห่งเชียงใหม่จัดขบวนไปอัญเชิญ แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิด ช้างที่อัญเชิญกลับหันหน้าไปทางลำปางถึงสามครั้ง จึงต้องยอมให้อัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดพระแก้วดอนเต้าเมืองลำปางเป็นเวลา สามสิบสอง ปี ต่อมาพระแก้วถูกอัญเชิญไปเชียงใหม่ และเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาเสด็จกลับไปครองหลวงพระบางลาว ท่านก็อัญเชิญพระแก้วมรกตไปด้วย พระแก้วจึงประดิษฐานอยู่ที่ลาว ทั้งหลวงพระบางและเวียงจันทน์เป็นเวลากว่า สองร้อย ปีจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกรัชกาลที่หนึ่ง ทรงยกทัพไปตีเวียงจันทน์ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตกลับคืนมาสู่แผ่นดินไทย และเมื่อทรงขึ้นครองราชย์ที่กรุงเทพจึงโปรดเกล้าให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นที่ประดิษฐานถาวร